ได้เลยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม แบบ สี่อันดับบล็อกที่หายากที่สุด ใน Minecraft ครับจะเป็นยังไงกดไลค์แล้วไปรับชมกันเลยครับ โอเคนะครับผมสำหรับบล็อกที่หนึ่งก็คือบล็อกนี้หายากที่สุดใน Minecraft นะครับผม โอเคเดี๋ยวนี้พวกคุณอาจจะไม่ลืม เอ้ยหายากที่สุดนะครับผม ก็ต้องลงปราสาทใต้น้ำไปแล้วก็เออไปหามันอีกนะครับผมก็ถือว่ายากอยู่นะครับ นี่ครับ อย่างนี้เลย ครับผมโอเค ไปดูกันต่อไปกันเลย แวว นี่ก็คือบล็อกที่หายากที่สุดใน Minecraft อันดับที่สอง โอเค อันนี้ก็คือ อันดับที่สอง เราไปดูอันดับที่สามกันเลย โอเคสำหรับบล็อกที่สามก็คือบล็อกอันนี้นั่นเอง เป็นบล็อกที่สามที่โคตรจะหายากเลย ก็ต้องเข้าปราสาทอีกต้องเข้าอะไรอีกนะโอเค ก็ไปดูอันดับที่สี่กันเลยแบบอันดับที่สี่ สำหรับอันที่สี่นี่ก็คือฟองน้ำต้องไปปราสาทใต้น้ำแล้วก็ แบบว่าเอาอันนี้มา มัน คือความดีของมันก็คือสามารถเอาชุบน้ำได้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมโอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ